สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผมนายโยจากช่อง แชมป์ฟาร์มแพะน้องทองเพิ่มครับ ตอนนี้ผม อยู่เฮือนนีหลาครับพี่น้อง อยู่เฮือนน้องอุ๋งอิ๋งครับ มาส่องเมืองแพะว่า มันม่านมันท้องบ่ได้ยินบ่าวทวนเพิ่นว่า แพะคือสิม่านแล้ววะ มาฮอดแล้วก็สิขออนุญาตถ่ายความคืบหน้า อ่า เฮือนน้องที่กำลังก่อสร้างครับให้พี่ให้น้องเมืองเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตอ่า พ่อเอกแม่หน่อยเด้อครับ นี่ครับเฮือนน้องครับ หลังใหญ่โตแห้งครับพี่น้อง ช่างเพิ่นกำลังทำงานอยู่ครับ รู้สึกว่าหลังคานี่สิมุงแล้วล่ะครับพี่น้อง ช่างเพิ่นกำลังเริ่มก่อครับ อิฐนี่คงจะเป็นอิฐอ่า ใช้อิฐมวลเบามั้งครับนี่ผมว่า สร้างคุณภาพครับจากศรีสะเกษสร้างบ้านครับพี่น้อง นี่ครับ บริเวณอ่า รอบๆบ้านอีหลาครับพี่น้อง ช่างเพิ่นก็เฮ็ดงานให้ออกมาคุณภาพที่สุดครับพี่น้อง ผมสิพาย่างรอบๆเบิ่งเด้อครับพี่น้องเนาะ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับบริเวณบ้านน้อง อีหลาบ่ได้อยู่บ้านครับมื้อนี้ มื้อคืนคือสิแสดงอยู่อุดรครับ นี่ครับพี่น้อง บริเวณเฮือนอีหลาครับ ผมสิพาย่างเบิ่งบริเวณรอบๆเฮือนอีหลาเนาะครับเนาะ นี่ครับใหญ่แห้งครับ นี่ครับผมสิพาย่างเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะพี่น้อง ลมว่อยๆครับพัดแสลมเย็นดีครับพี่น้องอยู่ทงไร่ทงนาครับ บรรยากาศบ้านน้องดีแห้งครับพี่น้องอยู่ทงนาครับ แนมไปทางใดก็มีแต่ธงครับพี่น้อง นี่ครับ นี่เฮือนน้องครับ ผมสิพาย่างอ้อมๆหม้องเนาะครับพี่น้องเนาะ จ้างเฮ็ดงานมีเสียงดังแหน่เด้อครับพี่น้อง หลังใหญ่แฮงครับพี่น้อง นี่ครับหม้องนี้ก็คอกแพะครับ ช่างเพิ่นกำลังเฮ็ดงานครับพี่น้อง นี่คือด้านหลังบ้านเพิ่นครับบ้านหลัง ทางหลังบ้านน้องครับนี่ ต้นบักม่วงคอกแพะอยู่ใต้ต้นร่มบักม่วงครับ หม้องนี้ก็เป็นคอกงัวครับพี่น้อง ช่างกำลังก่ออิฐครับ เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งหม้องเพิ่น จัดคอนเสิร์ตข้างคอกงัวครับมื้อนั้น สนุกสนานหลายครับมื้อนั้น ม่วนคักครับ เข้ามานี่มีแต่ม่วนครับพี่น้อง นี่คือคอกงัวครับ นี่คือบริเวณเพิ่นอ่า จัดคอนเสิร์ตข้างคอกงัวมื้อนั้นครับไลฟ์สดพี่น้องพากันเบิ่งกันหลายแรงครับ สนุกสนานแรงครับมื้อนั้น เอาโทษไอ้บ่าวโทนเพิ่นชวนอยู่ครับแต่น้าโยบ่ได้มาครับ กินข้าวแล้วบ่ช่าง <laughs> ใกล้สิเที่ยงแล้วครับจักหน่อยช่างก็สิ พากินข้าวกินน้ำครับพี่น้องสร้างคุณภาพจากศรีสะเกษสร้างบ้านครับ
เอฟเอฟ เอฟ ละ ปันพูดเร็วไวเด้อกินข้าว
กับบริเวณรอบๆอ่า เฮือนนี่ล่ะครับพี่น้อง นี่ครับ คอกแพะครับ บักโดนอนอยู่ใต้ห่มม่วงครับพี่น้องเย็นสบายโด โด กัดบ่บ่โทน
โอ้โหเลย
บ่ <laughs> แสดงว่าบ่ทันหารซูนเพิ่นติจันบ่ทันสนิทกันแฮงครับบักโด เอ้ถามว่าโทนจักหน่อยมื้อนั้นคืออันเอวดีแท้มื้อนั้นเป่าแคนมื้อนั้น
แฝดผมครับ ผมนั่งเบิ่งอยู่พี่
<laughs>
ผมนั่งอยู่ใต้ห่มม่วงนี่อยู่ใต้ข้างคอกแบ้ ผมว่าโอ้เป็นตะมวนแท้เนาะผมว่า
พี่น้อง โอ
แฝดผม้ตัวไปยืนเป่าแคนอยู่หั่นน่ะ คือกันคนคือกัน
อ้าวแม่นบ่น้อนี่เนาะ
มื้อนั้นเสื้อขาวเด้ผมใส่เสื้อเขียวเด้มื้อนี้
<laughs>
เป็นแฝดผมตัวครับ
โอ้
เอฟ ซี ทักมาหลายโอ้เจ้าคือม่วนแต่เจ้าคือเดาดีแต่ผมว่าเป็นแฝดผมนะครับพี่น้อง
เลาว่าแฝดเลาว่าครับพี่น้องว่าแม่นอยู่บ่ <laughs> กับปู่ไอ้ปู่อีหล่าครับเอ้ เลาก็เด้งดีพอแล้วของเลาครับ
ผมนั่งเบิ่งเขาเต้นผมก็เมื่อยเมื่อยเมื่อยนำเขาคือกันครับมื้อนั้น
อืม
เมื่อยปานเจ้าของไปเต้นเองนี่แหม
<laughs> มีแต่ความบันเทิงเนาะครับเนาะเข้ามานี่ครับ
ม่วนไปหน้าครับมีแต่ม่วนไปหน้า
เข้ามานี่มีแต่ม่วนกับม่วนครับพี่น้อง ครับ บรรยากาศครับบ้านน้องครับ เลาว่าแฝดเลาเลาวะ <laughs> ผมว่าบ่แม่นแล้ว <laughs> อ่านี่ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแชมป์ฟาร์มแพะน้องทองเพิ่มนำเด้อครับขอให้พี่น้องทุกคนสุขภาพแข็งแรงครับพี่น้อง ร่ำรวยเงินทองครับขอบคุณครับสวัสดีครับ